สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับเป็น Honda นะครับ Honda นะ Honda City นะครับ ตัวนี้ปี 17 สีดำนะครับ สีดำนะครับ รถไมล์น้อยมาก ไมล์แค่ 70,000 นะครับ ผมบอกกันเลยว่าว้าวแน่นอนนะครับ เพราะอะไรครับ ไมล์น้อยไม่พอครับ ที่สำคัญได้รถสภาพสวยเกรด A ไปใช้ด้วยนะครับ แต่คำว่าเกรด A นี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ ผมบอกเลยว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเกรด A แบบนี้ครับ คันนี้นะครับเกรด A ยังไง เดี๋ยวเป้จะพาดูนะครับ จะพาดูทีละจุดนะครับ ทีละอนูเลยว่ารถมันเกรด A ยังไงแบบไหนนะครับ และลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลย ชื่อนี้ช่องนี้บอกเลยดูแล้วดูถูกช่องแล้วนะครับ มาผมบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งขนาดกลางนะครับ ตัว 1.5 ตัว S คันนี้นะครับ เป็นตัว S นะครับ ราคาตั้งขายของเขานะครับประหยัดจากป้ายแดงไป 50% นะครับคันนี้เหลือราคาแค่ 389,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับ 6,600 บาทรายได้ 12,000 12,000 บาทขึ้นไปออกได้เลยนะครับ คนเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ อนุมัติรับรถได้ภายใน 1 ชั่วโมงเลยนะครับ รถคันนี้เป็น Honda City สีดำนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมสีเดิมเนียนนะครับ สีไม่เคยเคลียร์น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ผมจะพาไปดูทีละจุดทีละอณูนะครับ อย่างแรกนะครับคันนี้รถปี 17 ไมล์น้อยไมล์แค่ 70,000 นะครับ ไฟหน้าของเขาที่ได้มานะครับ เป็นแบบ multi-reflector นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้านะครับได้มานะครับคันนี้ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ให้มีความว้าวความเงานะครับฉ่ำแบบนี้เป็นโครเมียมใสๆเงาๆใหญ่พร้อมโลโก้ของตัว Honda ชัดเจนเลยนะครับ ตัว Honda นะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องออกมานะครับ ให้มีสมรรถนะนะครับ ขับดีอัตราเร่งดี และก็เลยบอกเป็นรถขนาดกลางที่ไม่กินน้ำมันจนเกินไป และบอกเลยว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ 15-16 กิโลลิตร คันนี้ทำได้นะครับ ถ้าขับดีขับดีขับนิ่มนะครับ ก็ 17-18 กิโลลิตรเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลการใช้งานจริงนะครับ จากผู้ใช้จริงนะครับ ลอง test ได้แล้วลองขับแล้วนะครับ คันนี้ผมบอกเลยขับดีขับนิ่มนะครับ ช่วงล่างนี้ดีเลยนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับรถสภาพสีเดิมสีดำนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับรถสภาพเดิมสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มไม่มีรอยชนสีเดิมแท้นะครับสเติร์กกันชนหน้านะครับ เดิมแท้เลยนะครับแม็กยางนะครับ ยางนะครับ Blue Earth แบบนี้นะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ โลโก้ฮอนด้าอยู่เดิมชัดเจนเลยนะครับ ยางสภาพใหม่ๆนะครับ ปี 19 นะครับ ดอกเหลือนะครับ ดอกเหลือเลย 90% นะครับ ดอกเหลือใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ส่วนซุ้มล้อโป่งล้อนะครับ สวยสภาพเดิมเลยนะครับ ไม่รั่วไม่แตกนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายและขวานะตรงแก้มนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับ ส่วนกระจกนะครับได้มานะครับ เป็นโทนเดียวกับตัวรถนะครับ คือสีดำแบบนี้ดำเงาเมทัลลิกนะครับ ฟิล์มติดให้พร้อมรอบคันนะฟิล์มนะครับฟิล์มที่เห็นนะครับเป็นฟิล์ม60นะครับฟิล์ม60รอบคันหน้าหลังซ้ายขวาติดมาพร้อมติดมาครบแล้วนะครับคันนี้ขาดอะไรขาดคิ้วกันสาดเนาะขาดคิ้วนะครับถ้าชอบ คิ้วเสริมหล่อบอกเป้ได้เดี๋ยวผมจัดให้ผมแถมให้นะครับ ส่วนตัวพวกกล้องอะไรเงี้ยผมแถมให้ได้อีกนะครับก็ใครอยากได้นะครับผมแถมให้ได้เลย หูจับประตูนะครับได้มาเป็นเขาเรียกว่า ดีไซน์ก็สวยสปอร์ตน่าใช้นะครับกุญแจได้มาเป็นคีย์ไขแบบนี้นะครับ ล็อกนะครับนี่เปิดปิดได้ไม่ตกเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับปิดก่อน ให้ดูเหลี่ยมสันคมนะครับของตัวรถนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมไฟท้ายนะครับ ได้มานะครับ ไฟท้ายได้มาเป็น LED ครับแดงๆใสๆแบบนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีแตกนะครับท้ายเดิมแท้นะครับท้ายเดิมแท้เลยนะครับโลโก้ซิตี้อยู่เดิมครบสีสันผิวพรรณสวยสะอาดสะอ้านหล่อน่าใช้ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับบอกเลยว่าดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนกระจกนะครับบอกลืมบอกนะว่าเป็นเดิมแท้ของ Honda นะครับ เดิมแท้ Honda เลยนะครับเดิมแท้ Honda เบาะหลังนะครับเบาะหลังเป็นเบาะผ้าตึงๆนะครับเบาะผ้าตึงๆเลยนะครับเบาะผ้าตึงๆสภาพเอี่ยมๆใหม่ๆนิ่มๆเบาะแบบนี้คือนิ่มครับนิ่ม นั่งสบายเลยนะครับมีสายคาร์ซีทมี ISOFIX ให้ด้วยนะครับสามารถจะเอาลูกนั่งตรงนี้ได้เลยนะครับเซ็นเซอร์ประตูก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวสปอตแมนต่างๆให้ดูนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับสปอตแมนสวยเดิมคมๆนะครับสวยเดิมคมๆเลยนะครับให้ดูนะครับให้ดูเพื่อให้ดูว่ารถเนี่ยมันเกรด A จริงๆนี่คือเกรด A ที่ต้องดูก็ต้องดูตรงนี้แหละครับ ถ้าสงสัยว่าดูยังไงก็ดูอย่างนี้ครับนี่นะครับเกรด A นะครับ ส่วนหัวนน็อตนะครับรอย mark QC นะครับก็เดิมอยู่ครบเลยนะครับรอย mark อยู่ครบนะครับเดิมคมเลยนะครับผมลองนั่งให้ดูนะครับผมสูง183นะครับ183นะครับมองจากด้านหลังไปนะครับกว้างนั่งสบายนะครับบอกเลยผมชันเข่านะครับให้ดูนะครับนี่เข่าไม่ติดเลยนะครับ เข่าไม่ติดเลยครับกว้างนั่งสบายครับนั่งได้4 ถึง 5 คนนะครับเบาะหลังนั่งได้3เบาะหน้านั่งได้2นะครับ ไม่ต้องเบียดกันเลยรถกว้างนั่งสบายและบอกเลยเป็นเครื่อง 1.5 ขับอัตราเร่งดีแซงดีนะครับ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สะดวกนะครับเพราะออปชั่นเขาให้มาเยอะจริงๆนะครับ คราวนี้นะครับไปดูนะครับ ทางส่วนของนั่งคนหน้าเนาะคนหน้านะครับ เปิดมาก็สภาพภายในนะครับ สภาพภายในก็ใหม่ๆเอี่ยมๆเช่นกันนะครับ เบาะนะครับคู่หน้านั้นได้มาเป็น bucket seat แบบนี้นะครับเป็น bucket seat สีดำดำนะเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะสภาพใหม่มากเลยครับไม่เจ็บไม่ช้ำนะครับตึงๆแบบนี้นะตึงๆเลยไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับเบรกมือ manual แบบนี้นะครับนี่เบรกมือ manual หุ้มหนังอย่างดีชุดเกียร์เป็นออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายสุดสบายนะครับ รถนะครับสภาพนะครับสวยเดิมเลยนะครับ รถที่มาที่ไปชัดเจนนะครับรถปี 17 นะครับนี่เก๋ง2ตอนกรุงเทพมหานครทะเบียน 8834 ตรงกับในเล่มและตรงกับทะเบียนหน้าด้วย 117 แรงม้านะครับบอกหมดเลยนะครับรถ4สูบนะครับ รถ4สูบนะครับมาจากพัทละลิสซิ่งนะครับ รถมาจากพัทละลิสซิ่งนะครับเจ้าของเดิมคือใครนะครับเจ้าของเดิมนะครับ พัทละลิสซิ่งเนาะ ที่สำคัญผมมีโปรให้ด้วยนะครับ โปรลดหย่อนใจต่างๆผมมีให้ครบหมดเลยนะครับ รถสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันครับมาดูเลยมาดู มาดูครับมาดูฝั่งคนขับครับ นี่เปิดมาครับสภาพภายในนะครับ เยี่ยมๆใหม่ๆนะครับ เป็นบุนุ่มแบบนี้สีดำหนังแท้ๆเลยนะครับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบนะครับกระจกไฟฟ้าเขามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมโหมด Eco โหมด Eco นะ Eco ก็มีให้นะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เปิดโหมดนี้ได้เลยนะครับ กระจกนะครับ ปรับได้ไฟฟ้านะครับ และบอกเลยว่าปรับได้4ทิศทาง แท็ก TRC การล้อฟรีแล้วเรื่องไหลมีให้ครบเช่นกันนะครับ ผมบอกเลยคันนี้คุ้มมากๆ เพราะว่าราคา 389,000 บาท ผ่อนแค่ 6,600 บาทนะครับ รายได้ 12,000 ออกได้เลยนะครับ รายได้ 12,000 ออกได้เลยนะครับ เหยียบเบรก ไขกุญแจ ปิดกุญแจ สตาร์ทติดครับ ชึ่งเดียวติดเลย เห็นไหมครับ คันนี้ไมล์ 70,000 ไมล์แท้ๆ 70,000 เลยนะครับ ไมล์ 70,000 ไมล์แท้ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์แท้ ไมล์เดิม ไมล์ 70,000 โคตรคุ้มนะครับ คันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ แอร์เย็นๆนะครับ มีให้สีซ้าย กลางนะครับ แล้วก็ขวานะครับ นี่คือของชุดหน้านะ ไฟทางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่รถมีให้ครบ หน้าจอสวยๆนะครับ เครื่องเล่นวิทยุ AM FM CD มีครบเลยนะครับ ฟังเสียงดู เป็นไงครับ
ดูแลใจ
โอ้โห นี่คือเสียงเครื่องเสียงอย่างแจ่มนะครับ เอี่ยมๆใหม่ๆหรูหราน่าใช้ทันสมัย modern นี่คือ Honda ให้มาครบนะครับ ชุดแอร์ปรับความแรงได้4ระดับความเย็นเลยนะครับ เลือก channel ต่างๆได้เลยนะครับ channel ออกภายนอกภายนอกภายในนะครับ นี่ระบบไล่ฟ้าไล่หมอกก็มีให้เช่นกันนะครับ ระบบไล่ฟ้าไล่หมอกมีให้ครบเช่นกันนะครับ Honda นะครับ ให้มาคุ้มให้มาครบเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็น3ก้านหุ้มหนังแท้แบบนี้นะครับ เป็นบุนุ่มนะครับ เป็นบุนุ่มนะครับนี่บุนุ่มนะ ก็จับแน่นกระชับมือนะครับ จับแน่นกระชับมือแบบนี้นะครับ รถสภาพคือสวยเลยนะครับ แอร์แบ็กมีให้นะครับแอร์แบ็กมีให้ครบแล้วนะครับ ดูจากด้านหน้าไปนะครับ ดูทัศนวิสัยนะครับ รถไม่เตี้ยเกินไป ไม่ต่ำเกินไป และไม่สูงเกินไปนะครับ ทัศนวิสัยดีกว้างนะครับ มอง area ชัดเจนกระจกนะครับ ข้างหน้านะครับ กระจกของ Honda นะค่อนข้างจะกว้างนะทำให้ area การมองของสายตาเราครับ กวาดมองนะเห็นได้100เกือบ180เลยนะครับ และมองจากด้านหน้าไปครับ เห็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือค่อนข้างจะกว้างมากครับ กว้างมากเลยนะครับ ดังนั้นครับ ใครต้องการรถเก๋งสักคันกว้างๆนั่งสบายๆ ราคาประหยัดประหยัดราคาแค่ 389,000 แบบนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ วันนี้ผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงไปดูเลยนะครับ อ่ะมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเดิมไหมเป็นยังไงผมมาดูนะครับ การดูรถเกรด A นะครับ มาดูเลยนะครับอย่างแรกดูว่าโดนชนมาหรือเปล่านะครับ ได้ตามและคุณสมบัติตามเกรด A ของเราไหมนะครับ อย่างแรกไปดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเดิมๆคมแบบนี้นะครับ เดิมๆคมๆนะครับ ผมขอเปิดไฟฉายส่องให้ดูหน่อย นี่ครับ หัวน็อตเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่เดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีโดนชนข้าง ไม่มีโดนชนท้ายนะครับ สปอตเป็นอาร์สวยเดิมโรงงานนะครับ นี่เดิมๆคมๆเลยเห็นไหมครับ นี่ เดิมๆคมๆแบบนี้คือไม่เคยโดนชนนะครับรถสภาพเดิมเลยคันนี้ Honda City 1.5 ตัว S นะครับ รถตัวนี้ตัวพิเศษสีดำนะครับ ไฟหน้า Daytime มีมาให้ด้วยแบบนี้ คือรถสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวเครื่องเป็น iVTEC ด้วยนะ อัตราเร่งดีนะครับ นวัตกรรมของเขานะครับ iVTEC ก็รู้อยู่แล้วครับว่าเครื่องโคตรทนขับโคตรดีโคตรนิ่มนะครับ ช่วงล่างดี ชุดเบรก ABS ก็มีมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยเสริมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเบรก ABS นะครับ 1 2 3 4 มีให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ สปอร์ตเป็นอาร์สวยเดิมคมๆนะครับ สวยเดิมคมเลยนะครับ ไดชาร์จใช้ได้ปกตินะครับ ไดชาร์จใช้ได้ปกติ แทนกล่องเครื่องนะครับ ก็เรียกว่าไม่สั่นไม่เสื่อมไม่หมดอายุเลยนะครับ ฝาหม้อน้ำนะครับ เดิมแท้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ และไม่มีน้ำมันดันใดๆทั้งสิ้นเลยรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งรอบนะครับ เราเช็ค QC ให้แบบละเอียดอีกหนึ่งรอบนะครับ เรามีบริษัทนอกมาตรวจรถให้นะครับบอกเลยนะครับ รถทุกคันนะครับ มีโปรให้ทุกคัน เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มโทรหาเป้เท่านั้นเรื่องรถมือสองไว้ใจเป้ได้เลยนะครับคอมแอร์ทำงานปกตินะครับนี่คอมแอร์ทำงานปกตินะครับกรองไฟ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 ต่างๆนะครับ อยู่เดิมครบสมบูรณ์คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยซื้อได้นะครับ ตรงตามคอนเซ็ปต์เลยเกรด A พรีเมียมนะครับ รถมือสองสภาพเกรด A แบบนี้ ไม่ใช่จะซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ ซื้อกับเป้เท่านั้นนะครับ เป้จัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มจริงใจแน่นอนครับ มาส่วนสุดท้ายนะครับ เราต้องดูว่าโครงสร้างรถเนี่ย มันเกรด A หรือเปล่า มันโดนชนท้ายมาหรือเปล่า มาเปิดดูกันเลยครับ เปิดมานะครับ สภาพฝานะครับ ฝาท้ายนะครับ นี่คือสีเดิมนะครับ ถ้าสีมีด่างๆนะครับ มีด่าง มีแหว่งๆนะครับ ก็สันนิษฐานว่ารถอาจจะเคยโดนทำสีมา แต่แบบนี้คือสีเดิมสีแท้ ฝาเดิมแท้นะครับ นี่ เสียงใสๆนะครับ ซีลซิลิโคนสวยตรงนะครับ โค้งเดียวตรงแบบนี้นะครับ และมองให้ลึกมองไปถึงภายในครับ นี่เดิมแท้นะครับ เดิมแท้ต้องแบบนี้นะครับ นี่เดิมแท้นะครับ สีเดิมสีแท้ ไฟก็ต้องเป็นไฟเดิมไฟแท้ ต้องเป็นแบรนด์ไทยคริโตนะครับ นี่คือไฟแท้ไฟเดิมนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับ นี่ของแท้นะครับ ดังนั้นรถคันนี้ได้เกรดของแท้ของแท้ทั้งคันนะครับ สปอตเป็นอาร์คมๆสวยเดิมเลยนะครับ สวยเดิมซิลิโคนสวยนะครับ เดิมเลย การกระแทกตรงนี้นะครับ นี่ลูกยางแกะดูครับ คมแบบนี้ไหมตรงไหม ถ้ามีคดมีงอก็บอกเลยว่าอาจจะเคยโดนทำสีมา นี่คือตรงเด้เลยนะครับ ตรงเด้เลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยซื้อได้นะครับ อีกจุดหนึ่งให้ดูครับ เปิดพรมมาครับให้ดูตัวบอดี้ตัวถังนะครับ ตัวยางอะไหล่มีครบไหมเครื่องมืออยู่ไหม ตัวซีซิลิโคนสวยเดิมนะครับ อยู่ครบเลยสมบูรณ์นะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีครบ ตัวบอดี้ตัวถังไม่มีเจาะไม่มีติดแก๊สนะครับ นี่รถสภาพเดิมเลยนะครับ ถ้ามีติดแก๊สจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ และอีกอย่างนะครับ ดูเล่มหน้า 18 ได้เลย ขอผมดูได้นะครับ ดูเอกสารดูพวกนี้ครับดูความชัดเจนของที่มาที่ไปรถนะครับ สงสัยตรงไหนโทรหาเป้นะครับ 0947894848 เป็นทั้งเบอร์เป็นทั้งไลน์นะครับ โทรมาปรึกษาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของสนใจจับจองได้เลยนะครับ สงสัยตรงไหนโทรหาเป้ปรึกษาเป้บอกได้เลยนะครับ Honda City ตัวนี้เป็นตัว S สีดำนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมวันนี้ทะเบียน 8834 สนใจก็โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ ผ่อน 6,600 เท่านั้นนะครับ ผ่อน 6,600 นะครับต่อเดือนนะครับ ออกในทุกอาชีพรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะครับปาวดีเคดีนะครับ ดอกเบี้ย พิเศษผมจัดให้ได้เลยนะครับ รถปี 17 สภาพเอี่ยมใหม่ๆ ไม่แค่ 70,000 เท่านั้น ไม่เดิมไม่แท้ รถสวยมาก สภาพเอี่ยมทั้งคัน ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใครได้ไป ผมบอกเลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สามารถจะส่งรถสไลด์ได้นะครับ ส่งตรงถึงหน้าบ้านและเจ้าที่นะครับ วิ่งไปเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับ สะดวกสบายสมัยนี้นะครับบอกเลยสะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ เจ้าที่วิ่งไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แค่เตรียมเอกสารไว้นะครับ ง่ายๆ ออกง่ายๆ บัตรประชาชนใบเดียวใครสนใจ Honda City ตัว S คันนี้ 1.5 โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้เป้ต้องฝากคันนี้ไว้เป็นหนึ่งในดวงใจของพี่ๆทุกคนนะครับ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วจะ มารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ